สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสุย บ่าวใจเด้อพี่น้อง เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ข่อยนี่ ข่อยสิต้มข้าวต้มให้อ้ายอีกับข่อยเอง ใส่ซี้นหมูเพราะมันนัว สบายดีเด้อพี่น้อง ส่วนยายเงิงจะแกงปลา นะยายเงิง
แกงปลาพี่น้อง
แนวลวกปลาแดกสิล้มอยู่บ่เนาะ คันบ่ล้มกะสิเอาตอกใส่
สองหม้อพี่น้องเอ้ย
ย่านบ่ล้มเด้อ ไปน้องเบิ่ง
โอ้ย มันก็
ต้มผักบั่วเว้นให้เฮาหน่อยเด้อ
ค่ำพอดี
น้อยหนึ่ง ไว้ช่วย
โอ้ย ลงน้อยเดียวเลยไง
แกงปลาพี่น้อง อันนั้นก็ต้ม
<laughs>
ทั้งแกงทั้งต้มพี่น้อง
ผู้หนึ่งต้มข้าว อ้ายอีเพิ่นอยากต้มข้าวใส่หมู อันนี้แกงปลานี่แม่น้องคิงคำเอามาให้
ต้มข้าวต้มเฮาก็จะมักน้ำสิหลายๆ หน่อยได้ ในสูตรน้ำมันคือข้าวเปียกนี่ บีบบักนาวลง ใส่บักพริกนิดหน่อยหนึ่ง
ใส่ให้เด้อ หมอ
กินความฮ้อน พอดีฮ้อนอุ่นแซ่บ
หมอติดใจ หมอกินข้าวบ่แซ่บ เป็นหวัด เป็นไอ
มื้อวานนี่ต้มบ่เป็นพี่น้องเอ้ย มาใส่ข้าวเกือบจะครึ่งหม้อ มันเลยสิเป็นหุงที่มันสวดขึ้นสวดขึ้น ห่วย บ่ไหวแล้วอะ ตักถิ่ม ปันเนี่ยกินฮอดรอบเช้า
เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง
ไปสุก
อันนี้จะเป็นแกงปลาพี่น้อง แกงปลาเป็นโต ส่วนอันนี้ก็ต้มข้าวพี่น้องเอ้ย
ต้มข้าวเฮาล้างคัดสรรมาอย่างดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็บรรยากาศหนาวแฮงอีหลีเนาะพี่น้อง
มันลมมื้อ
เป็นแบบว่า ขี่รถมาก็จนค่อยขี่มาพี่น้องเอ้ย มาไวบ่ได้ มันเย็นแฮง ขนาดว่าใส่เสื้อสามโตพี่น้อง ยังค่อยมาส่งอีกสองโตซ้อนกัน โพด ผมหนาวเลยพี่น้อง
ยายเงิงกินได้อยู่บ่นี่ต้มข้าว ลองซดเบิ่งเด้อ
ได้เบิดนั่นแหละ อันเนี้ย
กินลองเบิ่งดู จะว่าติดใจคือออีบ่จัก เอือกอากนะ ต้มคืออยู่โฮงหมอน่ะก็บ่ไหวนะ
นะ กวบแซ่บก็บ่มีเนาะ
โอ้ย ซื่อๆ เกลือก็บ่ใส่ให้ แป้งนัวก็บ่ใส่ให้ เราต้มข้าวก็ต้มซื่อๆ เอาไปมา เว้าขอโทษนะพี่น้อง บ่ได้ประมาทญาติคุณเขาดอก ส่ำเอาข้าวให้หมากิน ส่ำหยำข้าวให้หมา
ต้มข้าวซื่อๆ
ก็เลยสิบ่ใส่หยังให้กิน
ให้คนขะลำ
ขะลำก็ใส่ให้แหน่หน่อยหนึ่ง เห็นว่า
เขาสิปรุงเอาเองก็ว่า
สิเอาหยังมาปรุง คันว่าเอาเกลือเอาหยังติดมาให้ก็ยังไค ถ้าเฮาบ่ได้พกเกลือไปนำเด้ซั่นนะ
เอ้า บ่พกก็เขาเจ้ามีขายหม่องหั้นก็ได้ เป็นเกลือเป็นนัวเขาเจ้ามีขายมาเรียบร้อย ถ้าไปใส่เกลือเป็นนัวเขาเจ้าแล้วมาสิได้ขาย
มันนอนแล้วหำ ถ้ามันนอนแล้วอย่ากวยมันแม่ นั่นแหละมันจะปะทรายอู่ก็บ่ได้นะ ปะ
นี่มันคอย
คันมันนอนแล้วปะมันโลด ต้องไปใกล้ของมัน
สุกหรือบ่
เออ หลังจากที่ว่าไปทางนั้นเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งทางนี้แน่พี่น้อง ไปพามกับมันน้องอี
ขนาดเขา
ซ่อมไฟพี่น้อง ซ่อมสายไฟพี่น้อง
อ้าว นี่มันใช้ๆ อยู่เนี่ย
ส่วนจอมป่วนพี่น้อง หลับ จอมป่วนหลับปุ๋ยเลยพี่น้อง
เนี่ยเขากินลูกเขาขันมา
หลับแล้ว อาบน้ำให้แล้วก็ห่อให้ข้างในพี่น้องเอ้ย เพิ่นหนาว หลับซ้ำ มันหนาวเด้ บรรยากาศมันหนาวเลย เริ่มหนาว เพิ่นก็หนาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นละบ่อยู่ เพิ่นบ่ม่วนในกระโต สงสัยนมอันนี้สิบ่ได้ผลแล้วพี่น้อง เฮาสิย่าให้นางกินแหละ เพราะว่าเอานมให้กินมื้อเว็นมื้อคืนนี่มันนมแม่มันบ่ทันพี่น้องเอ้ย
เอาไปว่าเอง
ก็เลยให้เอาส่งนมให้กินมัน
มันเป็นอะไร มันบ่นอน
มันบ่นอน ขนาดตอนเช้ามันก็ยังบ่นอน ให้กินก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย เวลาเช้านะ หอมเลยพี่น้อง
หอมแกงปลาอยู่นี่
มา
ขอยันบ่เอาเนาะ
พ่อบ่นั่งยิบหนึ่ง
ได้อยู่บ่
นี่บ่พ่อบ่จัง
เขาเจ้าปิดแล้วบ่เนาะ บ่ แม่เฒ่าบุ้มปิดร้านแล้วบ่เนาะ
เป็นหยัง
สิไปซื้อ
ให้มันกินได้อันนี้ แต่ข้อยอยากให้มันกินอันนี้มันจั่งบ่แพง
มื้อนี้มันกินบ่ได้อะ เบิ่งคักเลย
มันบ่นอนบ่อยู่ท้อง
บ่นอนบ่อยู่ ขนาดให้กินมันยังถั่งออก มันกินน้อยเดียวอย่างเดียว
แล้วมันยังตื่นแต่เดิก ตื่นแต่เดิกมามันก็มางอแงเห็นบ่
ผมไปใช้ลูกเขาแล้ว
ถือว่าแต่ยังน้อยเธอก็กินก็พอปานนั้นเนาะพี่น้อง ตอนนั้นก็ได้ เว้นบ่ตอนอยู่โรงหมอ
ก็ แม่มันกินมันก็บ่ได้นอนบ่แม่
นอนพอนิดเดียว
ซักกะแด่น ซักกะแด่นอยู่บ่
เป็นสงสัยเป็นน้ำนมนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้อันนั้นเนาะ
มันบ่อยู่ท้องมันบ่
ย่านอยู่พี่น้อง
จะเป็นน้ำนม จะเป็นน้ำหยัง บางคนเด็กน้อยบางคนก็
เห็นบ่สิ หลังจากที่ 2-3 มื้อเฮาบ่ให้กินนมอันนี้เด้ มาให้กินนมอันนี้นะเป็นไปโลดพี่น้องเอ้ย แอบ บ่ได้เป็นไปมากมาย หมอแอบพี่น้องเอ้ย นางแอบ
มันบ่อยู่ท้อง มันคือนมแม่ก็แค่นั้นแหละ เด็กน้อยบางคนมันก็ถืก เด็กน้อยบางคนมันก็บ่ถืก
โอ้ อีน้อยไปโรงเรียนบ่คือใส่ส่งโรงเรียน ฮะ
แม่นน่ะสิลูก
เพิ่นจนไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียนมาเต้นมาหลัดแล้วเลยบ่ได้ไปสั่นตอนแรก
ไปแต่จน
อันไปแล้วบ่เอาเงินเด้อ บ่เอาเงิน บ่ไปซื้อหยังอีก
งดซะก่อน ช่วงนี้บ่สำบาย เดี๋ยวเพิ่นสำบายเฮาก็ให้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
บ่ให้เพิ่นกินขนมอันนะพี่น้อง เพิ่นบ่สำบายแหละ ย้านเพิ่น
ซื้อแต่หมากเกี้ยงกับข้าวจี่ไป
ย้าน บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ย้านเพิ่นไปลักซื้อกินดีโด้พี่น้องเอ้ย ดีโด้เย็น ดีโด้แข็งเนี่ยเพิ่นมัก ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นนะพี่น้อง เพราะว่าตอน
บ่ห้าม บ่ห้ามมันกินแต่บ่ห้ามใส่น้ำปลานำนะลูก ปรุงอันนั้นเนาะ
ใช่แล้วนี่
นี่ก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
อยากแล้วเดี๋ยวนี้ห้องเช่าขายเนี่ย อยากขาย
มันก็สุกกว่าทางนี้พี่น้องเอ้ย
เอาถ้วยมาแม่จิตั้งให้นะ ไปจับถา กินบ่
สุกแล้วของเจ้านะ
เจ้าก็อยากบ่
บ่
มันก็แซ่บอยู่นะ แบบเดียวกันแล้วก็ข้อยเฮ็ดอยู่นะ บ่แม่นเฮ็ดอันแบบข้อยเฮ็ดได้ ของข้อยแซ่บกว่า
โตสบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีปะลุง
รอดตาย เดี๋ยวนี้บ่ค่อยแคะยาพอปานใดแล้วพี่น้อง เจอศึกหนัก คันบ่กินยาก็สิตายอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอันนั้นพี่น้องเอ้ย คันบ่กินยามันก็คือว่าล่ะ เด็กน้อยเนาะพี่น้อง มันก็แคะแน่ อีหล่ายังบ่ได้ให้กินยาส่ำนั้นนี่ อีหล่าน้อยนี่
แม่โตแก้ยา อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอน
ไปอาบลูก พอดีมันเย็นๆ หน่อยๆ
แกะออก
สุกแล้วแหละ
ยังมันยังเป็นตาอยู่ เขาอยากเขากินนี่แล้วอยู่
หนาวก็อาบน้ำ อาบนี่ก็อาบน้ำอุ่น แม่สิอาบน้ำ
ตื่นขึ้น
น้ำเริ่มหมดแล้วพี่น้อง
พอดีใช่ไหม
มื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ไอ้ลงคลิปช้าแน่พี่น้อง เพราะว่าตั้ง
อาบน้ำอุ่นก็สิ
มันยากเวียกพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องเอ้ย มัวแต่พากันหางานก็จนว่าค่ำพี่น้อง ก็เลยอุกลุกเลย โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามชมกันด้วยพี่น้อง ไปละ